สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะประจำวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีหกหกนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่น เก้ากับสอง เจ็ดกับศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด เก้าสองหก เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าหรือจะเก้าเจ็ดศูนย์ก็ได้เด้อ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่ายสองกับห้า สี่กับเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองสี่แปด สองห้าเจ็ด สองสี่เจ็ด สองห้าหนึ่ง จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ บ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะลุ้น วี ไอ พี เช้าบ่ายเนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ